วัวชมสถานที่
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีช่องบ่าวเบ๊นกาฬสินธุ์นะครับผม วันนี้เราอยู่ที่
สมาคมอ่ะจัดทัวร์
ฟาร์มพฤก
คนที่สนใจ
ษะศรีฟาร์มอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ ฟาร์มนี้เขาเลี้ยงอะไรพี่
อย่างเราเนี้ยคนเลี้ยงวัวคุยเรื่องวัวคุยทั้งคืนก็คุยได้
ฟาร์มนี้เขาทำเขา breed กำแพงแสนให้เป็นเลือดสูง
แต่ว่าถ้ากลุ่มคนเมืองนะ
เนี่ยของแก
อ๋อ
ถ้าคุยเรื่องวัวเยอะๆนี่เขารับไม่ไหวหรอก
ของอาจารย์เนี่ยน่าจะถึง B5 แล้วนะ
ครับ
เดี๋ยวสักพักแกจะคงจะอธิบายให้ฟัง
คนเมืองมาเที่ยวเชิงเกษตรจะต้องมาถ่ายรูป
เป็นพันธุ์กำแพงแสน
กำแพงแสนครับตรงเนี้ย
ต้องมาเล่นกับสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเรา
ผมก็เลยมีพนักงานต้อนรับไปให้ครับ
ค่อยเข้าไปดูนะครับ หลังจากที่ อบรมเรียบร้อยแล้ว
ลองไปครับ
นี่คือประธานรุ่นนะครับ พี่ตรีนะครับ พี่ เอาหน้ากากลงหน่อยพี่ ดูให้สาวๆดูหน่อยครับ <laughs> ครับผม หลังจากอบรม การจัดการสุขภาพ โคเบื้องต้นแล้วนะครับ ทีนี้พออบรมเสร็จก็ต้องมาดู ฟาร์มตัวอย่างใช่ไหมพี่
ใช่ครับฟาร์มที่แกทำในเรื่องของกำแพงแสนเนี่ยประสบผลสำเร็จแล้วของอาจารย์นเรศนะครับ
ครับ
เดี๋ยวก็ติดตามกัน
นี่ ครับคุยกันไปเรื่อยๆพี่
พาไป คุยกันฟังแกไปเรื่อยๆครับ
จะเป็นวัวพันธุ์กำแพงแสนนะพี่เนาะ
ครับกำแพงแสนครับ
ครับ
หลากหลาย ผลิตอาหาร GMR
ครับ
นะครับ
อันนี้ สวัสดีนะครับ
ท่านผู้จัดการ
ท่านผู้จัดการ
ก็ ที่นี่เป็นฟาร์มพฤกษศรีนะครับ โดย ของศาสตราจารย์ ปรารถนาพฤกษศรีนะครับ
ครับ
ตอนนี้คุณนเรศ พรหมแสงทิพย์นะครับ เป็นผู้จัดการฟาร์ม
ครับ
ท่านก็ให้คำบรรยาย และก็ท่านเป็นผู้ดูแลทั้งฟาร์มนี้นะครับ เนื้อที่ตอนนี้เรามาดูในส่วนของKPS เดิมเนี่ยเป็นโครงการ KPS Unseen Farm ซึ่งสมาคมกำลังจัด แล้วก็ส่วนมากเราจะพามาเที่ยวนะครับ เพราะว่าสังเกตดูนะที่นี่จะมีแปลงหญ้า
ครับ
นะครับ แบ่งออกแปลงละ2 ไร่ 2 ไร่ โดยจะมีวัวเลี้ยงวัวประมาณ 30 ตัว
ครับ
นะครับ แล้วกิน วันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งจะกิน2 วัน
ครับ
2 วันแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นแปลง นะครับ แล้วครบ 40 วัน
ครับ
20 ครั้ง 20 วัน15 วัน มันก็กลับมาวนใหม่ เพราะหญ้ามันโตมาประมาณ40 วัน
ครับ
ตัวมันก็วนไประบบน้ำก็ น้ำก็จะไหล
ครับ
ตามระบบชลประทานนะครับ
อ๋อ เป็นระบบชลประทาน
ครับที่นี่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า
อ๋อ ครับ
ครับ
ก็ แปลงละประมาณกี่งาน
2 ไร่กับ2 ไร่ครับ
แปลงละ2ไร่
ครับประมาณ
มี20แปลง
นั้นใช่ครับ
โอ้ แปลงละ2ไร่มี20แปลง เป็นวัวพันธุ์กับ
ก็วันกินวันละ2 วัน
กินวันละ2วัน
2 วันเสร็จมันก็วน
อ๋อ2 วันแปลง
2 วันแปลง
ก็ต้องดูจำนวนวัวด้วยครับประมาณกี่ตัว
วัวประมาณ 30 กว่าตัว
ประมาณ30กว่าตัว2ไร่
ก็ประมาณนั้น เนี่ยไร่ครึ่งไร่ครึ่งแปลงไร่ครึ่งไร่ครึ่ง
ไร่ครึ่ง ครับ
2 วัน
2 วันใช่ไหม
เราเลี้ยงวัว30แม่
30 แม่
ก็วัวเราก็จะมีวัวดูดนมบ้างวัวซ่าบ้างก็ประมาณสัก
ครับ วันนี้ได้รับ
ตรงนั้นดีกว่าครับ
ความ
50-60 ตัว
เชิญ
ครับผม
ก็ขึ้นขึ้นลงลงวัวครับ ที่นี่เราไม่ได้จัดฤดูผสม ก็ในหนึ่งแปลงแล้วก็ปล่อยวัว2 วันอยู่2 วัน2 วัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็จะถ่ายทอดด้วย
เราแปลงนึงก็อยู่2
ครับ
วันนะครับ อยู่2 วันพอวัวอยู่ครบ2 วันปุ๊บ วันที่3ก็วัวไปอยู่ไปแปลงถัดไป
ครับ
วันที่5วัวก็ขยับแปลงไปอีกขยับไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยพอวัวอยู่แปลงที่20ครบ2 วัน หญ้าแปลงแรกอายุประมาณ40 วันก็พอดีนะครับคุณค่าทางอาหารก็ยังสูง ปริมาณก็ไม่ได้น้อยและ40 วันวัวก็จะมาลงแปลงหนึ่งใหม่ มันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาครับตอนนี้พอวัวขึ้นจากแปลงเนี่ย เรามีน้ำ
ครับ
จากคลองชนที่สูงกว่าที่เราประมาณ2 เมตร เรามีการวางแผนว่า น้ำที่นี่ไม่ต้องปั๊ม พอเราต่อท่อจากคลองชนลงมา5คอกวัว คอกวัวผมสูงก็บ่อมากเอาน้ำล้างขี้วัว น้ำล้างขี้วัวน้ำพาขี้วัวลงบ่อมาก ลงบ่อมากน้ำที่ล้นจากบ่อมากก็ไปตามท่อไปเป็นปุ๋ยให้แปลงหญ้า บ่อมากเราก็เอาผ้ายาง PE มาคลุมข้างบน เพื่อเก็บแก๊สมีเทนไว้ที่เราเรียกว่าไบโอแก๊ส เอาไปใช้งานก็ไบโอแก๊สเนี่ยเมื่อสมัยก่อนเราก็ใช้หุงต้มในครัวเรือน แล้วก็ใช้เป็นเชื้อเพลิงกับเครื่องยนต์ที่นี่เรามีโรงผสมอาหารที่ อยู่นอกเขตไฟฟ้า ผมก็ต้องใช้เครื่องยนต์ใช้น้ำมันโซล่าเป็นเชื้อเพลิงผมก็ใช้แก๊สรวมแต่ตอนนี้ผมได้โครงการพลังงานทดแทนขึ้นมาผมได้โซลาร์เซลล์ ผมก็เอาโซลาร์เซลล์มาใช้แก๊สก็เลย ไม่ได้ใช้กับเครื่องผสมอาหารแล้วผมก็เลยมาเผาถ่านไบโอชาเมื่อกี้ที่เราเดินผ่านมาครับ คือการเผาถ่านทั่วๆไปเนี่ย ก็คือการเอา <coughs> ไฟไปเผาไม้ แต่ว่าการเผาถ่านไบโอชาเนี่ยก็คือมันไฟมันไม่มีโอกาสได้สัมผัสไม้เลยครับมันใช้อบ พออบปุ๊บ ความร้อนเนี่ยมันก็ไปไล่ความชื้นไล่แก๊สในไม้ออก พอแก๊สในไม้ออกมันไปโดนเปลวไฟ มันก็เผาแก๊สพอเผาแก๊สมันก็เกิดความร้อนมากขึ้นอีก มันก็เผาจึงเกิดความร้อนที่สูงกว่าปกติพอสูงปกติมากพวกเนี่ย เจ้าถ่านเนี่ยปกติถ้าเราเผาทั่วไปเนี่ยนะความร้อนที่มันไม่มากเนี่ย มันจะมีสารทาตกค้างที่เราสารก่อมะเร็งนะฮะแต่ว่าถ้า ถ่านไบโอชาเนี่ยสารทามันจะถูกเผาไปหมดไล่ออกไปหมดครับฮะ แล้วก็ ไม้เนี่ยถ่านไบโอชาเนี่ยจะเกิดรูพรุนเยอะกว่าถ่านปกติซึ่ง โดยปกติแล้วอ่ะ เวลาเราต้องการปรับปรุงดินเราก็จะใส่อินทรีย์วัตถุไปในดินเพื่อเกิดความพรุนในดินใช่ไหมฮะ ซึ่งอินทรีย์วัตถุทั่วๆไปเนี่ย พอสักปีนึงมันก็ย่อยสลายหมดแล้ว
ครับ
แต่ว่าถ่านไบโอชาเนี่ยอายุเป็น100 ปี
อื
อายุเป็นร้อยปีแล้วด้วยความพรุนของธาตุ biochar ที่มันเยอะเนี่ยมันก็เลยเป็นที่อยู่ของธาตุอาหารเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์แล้วมันก็ค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารออกไปมันก็เลยยั่งยืนครับในการที่ทำให้ดินมีคุณภาพที่อยู่นั้นได้นานๆฮะ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูโรงผสมอาหาร
ครับ
ที่มากัน
อาจารย์นเรศครับ
ครับ
พอดีจะมาเอาน้ำเชื้อของสมาคมอะผมได้จับฉลากแล้วใช่
อ๋อ ได้ครับเดี๋ยวสักครู่ครับฮะ
เดี๋ยวเราไปดูโรง
ได้ครับ
ได้ครับ
ผสมอาหารนะครับของ TMR อยู่ที่ฟาร์ม พฤกษศรีฟาร์ม
จริงๆเดี๋ยวดูมีป้าเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่ที่นี่ครับน้ำเชื้อฮะ
อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมครับ
อ๋อ
ที่ผมบอกกับสมาคมว่าถ้าจะเอาต้องแจ้งล่วงหน้าครับฮะ
วันนี้ท่าน ผู้จัดการสมาคมโคเนื้อกำแพงแสน
อ๋อ อ๋อ
อยู่ที่ไหนครับ
นะครับ หลังจากอบรมเสร็จก็พามาดูฟาร์มตัวอย่างนะครับ
โอ้อยู่ประจวบเลย
ครับ
โอ้ย อืม ครับ
เพราะว่าผมว่าไปหาที่เกษตรใน
อ่า
เกษตรบอกว่ามาที่สมาคมสมาคมบอกให้มาหาอาจารย์นเรศ
อืมว่า ครับครับได้ แต่ที่จริงนะจะหมดสิทธิ์แล้วแหละเพราะว่ากติกาก็มีฮะแต่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเดี๋ยวได้ฮะ เพราะจริงๆมันต้องแจ้งที่สมาคมแล้วก็ได้เดี๋ยวแป๊บครับ
ครับนี่จะเป็น
อันนี้ก็เป็นโรงผลิต TMR ครับ
โรงผลิต TMR
ใช่ฮะ
โอ
คือจริงๆแล้วต้องไปเดินจากถนนมาก่อน
้ ครับ
เดินถนนมาก่อน
โรงผลิต TMR
คือเมื่อก่อนเนี่ย ตอนที่เราทำเล็กๆนะ
ครับ
เราก็มีทั่งผสมแนวนอนเนี่ยครับฮะ ซึ่ง แค่ mix เฉยๆ ตอนเดิมทีเนี่ยเราก็จะใช้ทั่งแนวนอนแบบนี้ครับ
ครับ
ก็คือ เรามีสูตรอาหารคนงานเราซื้อวัตถุดิบเป็นกระสอบ
ครับ
ซื้อวัตถุดิบเป็นกระสอบมาแล้วก็คนงานก็มายกกระสอบขึ้นตาชั่งชั่งให้ได้ตามสูตรพอได้ตามสูตรก็เทลงลุ่ม
ครับ
แล้วมันก็ถูกดึงขึ้นไป mix ในทั่ง
อืม
mix เสร็จก็แพ็ค วิธีการเนี้ย โดยมันอยู่ที่โล่งฝุ่นมันก็เยอะ
ครับ
ปัญหาสุขภาพคนงานมันก็มี แล้วก็พอ มันต้องยกต้องอะไรกันมันก็ต้องใช้แรงงานคนก็มีปัญหาเรื่องแรงงานเหมือนกันครับ อาจารย์ก็เลย เปลี่ยน ไปทำ กึ่งอัตโนมัติ ก็คือเปลี่ยนจากวัตถุดิบที่ซื้อเป็นกระสอบก็ซื้อมาเป็นรถดำก็มาดำไว้เนี่ยครับฮะ
อืม ครับ
มาดำไว้ อันนี้อันนู้นก็เป็นกากปาล์มรวม
อันนี้กาก
กากปาล์มรวมก็คือบีบทั้งเปลือกบีบทั้งกะลาทั้งเนื้ออยู่ในนั้นทั้งหมดเลย
นี่นะครับกากปาล์มรวม
อันนั้นถูกกว่าครับเพราะ
นี่ครับ กากปาล์มรวม
ส่วนผสมที่อยู่ในอาหาร
ปีนี้แพงปีนี้ปาล์มรวมแพงฮะ
ครับ
โคทั่วไปครับเขาเรียกว่า
ครับ
เป็นไงพี่
กากปาล์มรวม
ปี
เหมือนดินเลยไหม
นี้ชาวสวนได้ราคาดีแต่ว่าไม่มีปาล์มขาย
อืม
ตัวกะลา
ครับ
หอมไหม
อันนี้ก็เป็นมันเส้น
อ๋อ
มีไหมอะ
อันนี้ที่เมื่อคืนแค่บอก มันเส้น
อันนี้เป็นมันเส้น
มันไม่ได้เป็นเส้นมันเป็นชิ้น
เป็นชิ้นเลย ครับ
<laughs> ก็ผมก็สร้างวัตถุดิบมาเป็นรถดำอย่างเงี้ยครับฮะ
แล้วก็มา mix รวมผสมกันนะพี่
ใช่ อันนี้ก็เป็นกากปาล์มเนื้อใน
กากปาล์มนั่นในมันจะ
กากปาล์มเนื้อในเนี่ยก็คือยังมีกะลาปนอยู่บ้าง
ครับ
แล้วก็ ตรงข้างในนะฮะ
อืม นี่ครับ
มีกะลา มีเนื้อปาล์มแต่ไม่มีเปลือกแล้วอันเนี้ย
ครับ
เปลือกเข้ากระเทาะออกไปแล้ว
อืม
ผมสร้างวัตถุดิบมาเป็นรถดำเงี้ยแล้วผมก็มาตักใช้รถตัก
ครับ
เอามาเทในลุ่ม
อืม อันนี้จะเป็นในส่วนของใหญ่กว่าเดิมแล้วใช่ไหมพี่
อันนี้เป็นกึ่งอัตโนมัติครับ
เครื่องอัตโนมัติอันนั้นก็คือเป็น
เป็นเมนวลธรรมดานั่นนะ
เมนวลที่เราเริ่มต้น
ใช่ครับฮะ
ครั้งแรกอันนี้ก็เลยพัฒนาขยายมาเป็น
ก็คือเรามีปัญหาเรื่องแรงงานกับสุขภาพคนงานครับ
ครับ
พอแบบนั้นมันอยู่ในที่โล่งอ่ะฝุ่นมันเยอะ
ครับ อ๋อ
เราก็ เอารถตักวัตถุดิบมาใส่ไว้ในนี้มาทีละอย่าง
ครับ
มันก็จะถูกดึงลงลุ่ม นี้ครับฮะ
ครับ
กระเพาะมันก็จะดึงขึ้นมาข้างบน
อืม
กระเพาะดึงขึ้นมาข้างบนแล้วก็ด้านบนเนี่ยมันจะมีรางที่เราเรียกว่าเชน
ครับ
มันก็จะลากวัตถุดิบไปแล้วก็ ไซโลเราเนี่ยครับ หนึ่งอย่างก็คือวัตถุดิบหนึ่งอย่าง ไซโลหนึ่งใบก็วัตถุดิบหนึ่งอย่างแล้วก็สมมติว่าเราจะโหลดมันเส้นเราก็ไปเปิดทั่ง ฝ้าทั่ง เข้ามันเส้นเราก็โหลดมันเส้นเข้าไปพอมันเต็มปุ๊บเราก็ปิดทั่งมันเส้นเราไปเปิด ทั่งปาล์มเนื้อในแล้วก็โหลดเข้าไปโหลดโหลดโหลด พอโหลดเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ
ครับ
เราจะมีห้องควบคุมอยู่ที่นู่น
อืม
เราไปกำหนดสูตรด้วยคอมพิวเตอร์
ครับ
กำหนดสูตรอาหารพอกำหนดสูตรอาหารเสร็จเรียบร้อย อันนี้คือท่อลำเลียง
ครับ
อันนี้คือทั่งช้าง
ถังช่าง
เช่นว่าเราไปกำหนดสูตรว่าทั่งใบเนี้ย ใช้200โล
ครับ
สกรูมันก็จะทำงานอัตโนมัติครับมันก็จะดึงขึ้นมา
200 โล
พอนี้พอมันชั่งได้200โลปุ๊บสกรูก็หยุดทำงาน
ครับ
ทั่งใบนี้กำหนด400โล สกรูมันก็ดึงขึ้นมาพอได้400โลปุ๊บสกรูก็หยุดทำงาน พอมันได้ตามสูตรเสร็จปุ๊บมันจะปล่อยลงเชนด้านล่าง
ครับ
พอปล่อยลงเชนด้านล่างมันจะถูกลำเลียงมาที่นี่ครับ จะถูกลำเลียงมาแล้วมันจะมาลงลุ่มที่นี่
ครับ
กระเพาะ ก็จะดึงขึ้นไปเก็บบน hopper ทั่งสำรองอะบน hopper นั้นจะเก็บไว้ที่นั่น
ครับ
พอมันได้เต็มสูตรของมันปุ๊บนะมันจะปล่อยลงมาที่ทั่ง mix
ครับ
ปล่อยทั่ง mix พอช่วงจังหวะที่มันปล่อยลงมาทั่ง mix เนี่ยที่เรากำลัง mix เนี่ย hopper มันว่าง
ครับผม
hopper ว่าง มันในทั่งชั่งมันก็จะปล่อยลงมาใหม่อีก
ครับ
ปล่อยทางชั่งก็ปล่อยมาเพื่อเป็นสำรองใน hopper ใหม่
อ๋อ
พอทางชั่งว่างปุ๊บสกรูทำงานชั่ง batch ต่อไป
ครับ
มันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ย
รัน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 
ใช่มันจะวนนี้ทีนี้คนงานผมแทนที่จะต้องไปยกกระสอบขึ้นมาชั่งไปยกเท ก็มีหน้าที่แพ็คอยู่ตรงนี้ที่เดียว
ครับ
ก็ถ้าจะเมื่อกี้เราดูเข้าจริงอันนี้เป็นก็จะประมาณนี้ครับฮะ สีเขียวนี่ก็คือลุ่มใช่ไหม
ครับ
ลุ่มกระเพาะเชนข้างบน อันนั้นไซโล ลงมาข้างล่างนี่ก็เป็นชุดชั่ง
ครับ
ชุดชั่งแล้วก็มาเป็นชุด mix อันนี้ก็เป็นโมลาด
คืออะไรพี่
ใครชอบทานซีอิ๊วดำ คือตัวนี้ครับเขาเอาไปต้มให้เรา
อืม มัน คืออะไรพี่แบบว่า
อะไรกากน้ำตาลครับ
กากน้ำตาล
มันเป็น by-product จากโรงงานน้ำตาลทรายข้าวครับ
อ๋อ ครับ
คืออ้อยเข้าไปในโรงงาน มันก็ไปเคี่ยวแล้วก็ทำเป็นน้ำตาลทรายข้าว อันนี้ก็เป็น by-product
ครับ อันนี้มันจะออก
อันนี้ก็เป็นอาหารที่เตรียมลูกค้ามารับครับฮะ
อ๋อ นี่เสร็จแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ อันนี้ก็คือเป็นทีมาที่เราแพ็คเสร็จแล้วฮะ
ครับ
กระสอบเท่าไหร่ครับจ๊ะ
ตอนนี้ผมแพ็ค50 โลผมขายโลละ8.50 บาทครับ
โลละ8.50 บาท
ใช้โปร10ซอง
โปรตีน12%
ใช่ครับ
โลละ8.50 บาทถูกไหมพี่ถูกหรือแพง
ไม่รู้ไม่ได้เลี้ยงอาหารผมไม่ได้เลี้ยงอาหาร
อ๋อ
ครับ มีใครจะถามอะไรในเรื่องของโรงผสมอาหาร
โรงผสมอาหาร
ก็จริงๆแล้วผสมอาหารวัตถุดิบหลัก ๆ เลยนะ ก็มีน่าจะมีสามส่วนใหญ่ ๆ ก็คือวัตถุดิบที่ให้พลังงาน ให้โปรตีน
ครับ
แล้วก็แร่ธาตุ สามส่วนหลัก ๆ ใหญ่ ๆ ครับที่ใช้นะฮะตอนนี้เราก็ไปเลือกใช้เอาว่า ห้างง่ายในท้องถิ่น เพราะว่าเราซื้อใกล้เท่าไหร่เราก็ประหยัดค่าใช้จ่ายใช่ไหมฮะ
ครับผม
แล้วก็เรื่องราคา ตอนนี้เวลาเราทำอาหารนะ ค่าโภชนะต้องพอตามที่สัตว์ต้องการ พอได้ค่าโภชนะแล้ว ราคาต้องสมดุล
ครับ
ราคาสมดุล สุดท้ายสำคัญเลยครับ ดีหมดทุกอย่างถ้าสัตว์ไม่กิน จบ
อืม
คือวัตถุดิบบางอย่างมันก็มีmaximum ในการใช้ครับฮะ มันก็จะมีlimit ของมัน คือมันต้องไปด้วยกันได้อะ
ครับ
ก็คือราคา พอได้ สัตว์กินแล้วโต สัตว์ชอบกิน
ครับ
ไปครับ
ต่อไปไปดูโซนไหนครับพี่
เดี๋ยวไปดู เครื่องสูบน้ำ
เครื่องสูบน้ำ
ตะบันน้ำครับสำหรับคนแก่ป่ะ
โดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้า
ครับ อ๋อ นี่นะครับ อันนั้นจะเป็นคอกฟาร์มของพ่อพันธุ์เหรอพี่
ใช่ครับอันนี้เป็นพ่อพันธุ์ฮะ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นโกดังเก็บวัตถุดิบ คือจริงๆแล้วอ่ะ
ครับ
ทีมอานี่ผมน่าจะพูดได้เลยนะว่า เพื่อนโคบาลอาจารย์พัฒนาเป็นคนเอาความรู้เรื่องทีมาเข้ามาในเมืองไทยคนแรกเลย
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เราประสบความสำเร็จในเรื่องการทำอาหารทีมอาเพราะว่าเราจดทะเบียนทางการค้าได้ซึ่งบริษัทใหญ่ๆบางบริษัทยังทำไม่ได้ครับ
อ๋อ
ยังจดทะเบียนไม่ได้
ครับ
อันนี้เป็นแทงเก็บน้ำ คือผมมาโชคดีที่ผมมีคลองส่งน้ำสูงกว่าที่ประมาณ2 เมตร
ครับ
ก๊อกเตี้ยๆเราก็ต่อมาใช้ได้เลย แต่พอก๊อกสูงๆอ่ะระดับไม่พอเนี่ยเดิมทีผมก็ต้องเอาปั๊มไฟฟ้าปั๊มขึ้นมาเก็บไว้ในแทง แล้วก็เอาไปใช้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
แต่ทุกวันนี้ ผมไม่ต้องเสียค่าไฟไม่ต้องเสียค่าน้ำมันในการสูบน้ำมาเก็บไว้ในแทงผมอาบน้ำฝักบัวฟรีแล้วตอนนี้
ครับทำยังไงนะพี่
เดี๋ยวไปดูฮะ
ไปไปดู
อันนี้ก็เป็นครัวครับ
ครับ
อันนี้เป็นครัวสำหรับนักศึกษามาฝึกงาน
อ๋อ
เรารับนักศึกษาฝึกงานด้วยครับฮะ
รับเยอะไหมครับต่อปี
ก็เรื่อยๆครับฮะอันนี้ก็เป็นเรือนนอน
เรื่อยๆก็ติดต่อมาได้ใช่ไหมครับพี่
ครับติดต่อมาได้เลยครับฮะ
ที่เบอร์โทรไหนครับพี่เผื่อมีแฟน
ก็เบอร์โทรส่วนตัวผมก็ได้ครับ 081ครับ
ครับ 081
943
943
7323
7323นะครับพี่อะไรครับ
ครับผมณเรศครับ
คุณพี่ณเรศนะครับ
ครับ
อยู่ที่
ฟาร์มพฤกษศรีครับ
พฤกษศรีฟาร์ม
หรือว่าติดต่อผ่านสมาคมที่จริงติดต่อผ่านสมาคมก็ดีครับ
ครับ
สมาคมโคเนื้อพันธุ์กำแพงแสนนะครับฮะ ก็ เบอร์081
ครับ
942 8013แล้วก็เบอร์034 102 414ที่สมาคมโคเนื้อพันธุ์กำแพงแสนนะครับเพราะเราทำงานร่วมกับสมาคมครับฮะ
ครับผม ครับ
อันนี้ก็เป็นเครื่องสูบน้ำครับ
ก็ อืม
เราเรียกว่าตะบันน้ำ ฝรั่งเรียกว่าแรมปั๊ม
ครับ
คือจริงๆแล้วอ่ะหลักการนะเขาฝรั่งมีใช้มาเป็นพันปีแล้ว แต่ในบ้านเราเนี่ยยังไม่ค่อยแพร่หลายไม่ค่อยมีคนเอามาใช้ ผมเองพออยากใช้ปุ๊บนะ ผมก็ไปเอาหลักการของฝรั่งมา พอได้หลักการปุ๊บผมก็ตั้งว่าวัสดุที่ผมจะใช้นะต้องหาง่ายราคาไม่แพงผมก็นึกถึงอุปกรณ์ประปาเรานี่แหละ
ครับ
ก็เอามาลองประกอบตัดต่อกันจนหน้าตาแบบเนี้ย มันเกิดที่ฟาร์มพฤกษศรี ตอนนี้ ตะบันน้ำนะมันก็มีข้อจำกัดในการใช้ครับฮะ คือมันต้องมีแหล่งน้ำที่สูงกว่าตัวตั้งมันนะอย่างน้อยๆเมตรครึ่ง
ครับ
ถ้าเราทำถูกระบบดีๆนะ มันสามารถปั๊มขึ้นไปในแนวดิ่งได้10 เท่า
อื
เช่นว่าแหล่งน้ำสูงก็เข้า
ครับ
เมตรครึ่งเราต่อท่อมา5ตัวตะบันน้ำ มันก็ปั๊มขึ้นไปได้15 เมตร ต้องมีน้ำลึกที่เหลือเฟือ
ครับ
เช่นมีฝ้ายน้ำน้ำตกลำธารอะไรเงี้ยลำห้วยอะไรฮะเพราะว่าน้ำที่ล้นออกเนี่ย 80% คือล้นทิ้ง
ครับ
มันจะปั๊มได้แค่ 20% เท่านั้น
อืม
แล้วก็ จากแหล่งน้ำมา5ตัวตั้งปั๊มอ่ะ8 ถึง 12 เมตรเหมาะสมที่สุด ถ้าว่าไม่ถึง8 เมตรอ่ะมันทำงานไม่ได้มันไม่สัมพันธ์กันหลักแรงมันไม่สัมพันธ์กัน
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเกิน12 เมตรเราแก้ไขได้ เราไปทำจุดพักที่12 เมตรอย่างผมเองเนี่ยจากแหล่งน้ำมานี้มันก็เกิน12 เมตรผมก็ไปทำจุดพักไว้ที่ต้นมะเฟืองนะฮะ
ครับ
ที่12 เมตร ตอนนี้หลักการทำงานนะครับ เราต่อท่อมาจากแหล่งน้ำใช่ป่ะ
ครับ
ผมต่อท่อมาจากแหล่งน้ำลิ้นตัวในนะครับเป็นเช็ควาล์วประปาเราเนี่ยเห็นทองเรื่องตัวในนะเป็นเช็ควาล์ว
ครับ
โดยปกติลิ้นตัวนั้นจะปิดอยู่ ลิ้นตัวนอกเนี่ยผมก็ประยุกต์เอาฟุตวาล์วมาใช้ ลิ้นมันเปิด แล้วท่อ4 นิ้วข้างในเป็นอากาศ พอน้ำจากที่สูงลงที่ต่ำมันก็มาออกลิ้นตัวนอก มาออกลิ้นตัวนอกนะครับพอแรงดันพอมันก็ดันให้ลิ้นขึ้นมาปิด พอลิ้นปิดอ่ะช่วงจังหวะที่ลิ้นปิดแรงน้ำที่มันกระแทกมาเนี่ยมันก็สะท้อนกลับ ส่วนหนึ่งมันก็ไปห้าต้นน้ำ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาดันลิ้นตัวไหนให้เปิด พอเปิดปุ๊บน้ำก็วิ่งเข้าไปในท่อ4 นิ้ว ช่วงจังหวะที่น้ำวิ่งเข้าไปในท่อ4 นิ้วเนี่ย วาล์วตัวนอกเนี่ยไม่มีแรงมันก็เปิดใหม่ น้ำก็มาล้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง พอแรงพอก็ดันขึ้นมาปิดพอปิดแรงก็กระแทกกลับไปดันให้ลิ้นตัวไหนเปิดลิ้นมันก็จะทำงานสลับกันปิดเปิดปิดเปิด น้ำก็จะเข้าไปในท่อ4 นิ้วเรื่อยๆเรื่อยๆเข้าไปพอเข้าไปมาเข้ามาเข้าเนี่ยมันไปอัดอากาศให้หดตัว พออากาศหดตัวมันก็เกิดแรงดัน พอเกิดแรงดันมันก็ไล่น้ำกลับพอไล่น้ำกลับไปถึงตรงลิ้นตัวในเนี่ยซึ่งมันปิดอยู่น้ำมันไปไม่ได้ น้ำก็เลยต้องหาทางไปใหม่
ครับ
เดี๋ยวลองดูครับ
อ่ะต้องดูก่อน ยังไม่เข้าใจเลย
มันแรงเหมือนกับแรงแรง
<laughs> ครับ
นะครับแรงจากข้างบนมันก็น้ำ ก็น้ำจะดัน มันมีแรงดันแรงดันน้
อ๋อก็คือปล่อยน้ำมาจากตรง
คือ
ำใช่
นั้น ให้มันดันมา
มันดันตรงนั้นฮะ
อ๋อ
มันเปิดปิดตามที่อาจารย์
ครับ
คือ เมื่อกี้เนี่ยนะฮะก็คือผมกับสูบไว้ไปเก็บแผงไว้ตลอดเวลา
ครับ
ก็ใช้ไปเรื่อยๆครับแล้วในเมื่อเราไม่เสียค่าพลังงานผมก็ถ้ามันเกินก็ปล่อยให้มันล้นออก อันนี้
ระวังเปียกนะอาจารย์
อันนี้ก็คือเอาไว้ดูว่ามันสูบจริงๆเปล่าตอนนี้น้ำมันยังมาตามท่อนะครับ น้ำยังมาแต่ว่าระดับน้ำไม่พอมันออกไม่ได้
ครับ
ออกไม่ได้เดี๋ยวลองดูว่ามันทำงานแล้วมันจะสูบได้ไหมฮะ ก็วิธีการให้มันทำงานนะครับก็คือแยงให้มันเกิดจังหวะแค่นั้นเอง
แค่นี้ก็ทำแล้ว
ใช่ครับเนี่ยมันทำงานแล้วฮะ ครับผมเปิดขึ้นไป นู่นด้วย ขึ้นไหม เออ ขึ้นยัง เช็คผมรบกวนนะที่คือผมเปิดตอนนี้ผมเปิดไป5พอผ่านนะ วาล์วตัวนั้นนะครับ นั่นแดงๆวาล์วตัวแดงๆนั่นแหละครับผมเปิดไป5พอผ่าน ก็มันก็จะทำอย่างเงี้ยตลอด24 ชั่วโมงครับนะ เราก็ไม่ต้องเสียค่าไฟฟ้าไม่ต้องเสียค่าน้ำมันแต่มันก็มีการเช็คล่อของวาล์วบ้าง
ครับ ก็คืออาศัยจากแหล่งน้ำที่อยู่สูง
ใช่คือหลักการคือมันต้องมีแหล่งน้ำที่สูงประมาณอย่างน้อยๆเมตรครึ่ง
ครับ
มีแหล่งน้ำที่เหลือเฟือ หมายถึงว่าที่ไกลน้ำตกเนี้ย
ครับ
เราจะเอาน้ำขึ้นไปสู้ที่มันสูงกว่าน้ำตกใช่ไหมฮะอะไรเงี้ย ซึ่งน้ำถ้าน้ำไม่พอแล้วเรามาทำแบบนี้น้ำมันล้นทิ้ง 80%
อืมครับนี่ก็ไม่ได้ใช้ไฟใช้อะไร
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็ทุกวันนี้ผมอาบน้ำฝักบัวไม่ต้องเสียค่าไฟแล้ว
ครับ
<laughs> ไม่ต้องเสียค่าน้ำมัน
ครับ นะครับไป
อันนี้วัวเชื่องครับวัวเชื่อง
ยังไงครับ
อันนี้ใครจะลองขี้วัวเชื่องก็ได้นะครับ
<laughs>
อันนี้วัวเชื่องฮะลองไหมฮะลองขี้วัวเชื่อง
การขึ้นมาผมโยกให้มา
นี่
อันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์ในฟาร์มเราครับลูกเกิดในฟาร์มเป็นD5ทั้งคู่
ครับ
เป็นD5ทั้งคู่ตัวนี้เกิดปี58ตัวนู้นเกิดปี60นี่น้ำหนักประมาณ1,000 กิโลครับ
โอ้โห
จริงๆแล้ว พวกนี้ จริงๆแล้วผมไม่ค่อยได้ใช้งานมันครับเพราะว่าผมใช้น้ำเชื้อที่ผ่านการทดสอบพ่อพันธุ์ของมหาวิทยาลัยครับฮะ ผมใช้ผสมเทียมเป็นหลัก
อ๋อ
ตัวนี้ก็เอาไว้เก็บตกในแม่ที่มีปัญหาเรื่องผสมติดยากอะไรเงี้ยนะ
ครับ
เก็บตกบ้าง
เป็นพันธุ์ไหนครับนี่
อันนี้พันธุ์กำแพงแสนครับคือเราเลี้ยงเฉพาะกำแพงแสนอย่างเดียวเลยครับ
กำแพงแสน โอ้ครับ
ก็D5ก็ถือว่าเป็นพันธุ์แท้แล้ว
พันธุ์แท้เลือดร้อย เท่าไหร่ครับ
กำแพงแสนเรียบร้อย
ครับ <laughs> นี่นะครับอายุกี่ปีแล้ว
นี่เกิดปี58ครับตัวนี้ฮะ
58 5 ปี 6 ปีแล้ว นี่ครับ5 ปี 6 ปีแล้ว จุดเด่นของกำแพงแสนเลยยังไงครับทำไมถึงได้พัฒนาพันธุ์นี้ขึ้นมา
คือประเทศไทยเราเนี่ยยังไม่มีงัวเนื้อของคนไทยเลยนะ
ครับ
แล้วดรจรัญเนี่ยอาจารย์ของอาจารย์พัฒนาอีกทีเนี่ยก็คิดว่าจะสร้างงัวเนื้อของประเทศไทยเราเอง
ครับ
ก็มีการทดลองทำลูกผสมเกิดขึ้นมาครับจนสรุปสุดท้ายว่าลูกผสมสามสายเลือดที่มีพื้นเมืองประมาณ 25% ประมาณ
ครับ
25% ชาโลเล่ 50% เนี่ยมัน ตอบสนองทางอุตสาหกรรมวัวเนื้อได้แล้วก็มันอยู่ในบ้านเราที่ให้ผลผลิตได้ดีก็เลยคิดสรุปว่าตรงนี้มันเหมาะสมกับเมืองไทยแล้วครับฮะก็เลยตั้งชื่อว่าพันธุ์กำแพงแสนเพื่อให้เกียรติกับสถานที่ที่มันเกิดครั้งแรก
ครับ อ๋อเกิดครั้งแรกคือที่กำแพงแสน
ใช่ครับ ก็เกิดครั้งแรกก็คือมันเป็นงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะครับ
ครับ อ๋อเป็นวัวของคนไทยพันธุ์ไทย
ใช่ครับวัวเนื้อพันธุ์แรกของคนไทย
เป็นวัวเนื้อพันธุ์แรกของคนไทยไม่ใช่พื้นเมือง
ครับ ไม่ใช่ครับก็คือดึงความเด่นจุดเด่นของสามสายพันธุ์มา
อ๋อ
วัวพื้นเมืองนะมันอยู่บ้านเรามานาน
ครับ
บ้านนานมานานปุ๊บมันก็ปรับสภาพเข้ากับสิ่งแวดล้อมมันหากินเก่งมันทนโรคแมลงทนร้อน
ครับ
และเด่นๆของมันก็คือเรื่องความสมบูรณ์พันธุ์ พูดง่ายๆคือเป็นสาวเร็ว
ครับ
ให้ลูกที
อ๋อให้ลูกที
นั่นคือข้อดีของวัวพื้นเมืองแต่ข้อด้อยของเขาก็คือตัวเขาเล็ก
ครับ อ๋อ
พอตัวเขาเล็กครับพอไปคำไปว่าอุตสาหกรรมวัวเนื้อนะมันเล็กมันโตช้า
ครับ
เราก็เลยทำให้มันใหญ่ขึ้น โดยการที่เอาน้ำเชื้ออเมริกันบราห์มันมาใส่ในวัวพื้นเมือง
ครับ
พอลูกเกิดมาเป็นตัวเมียเนี่ยมันก็มีเลือดบราห์มัน 25% บราห์มัน 50พื้นเมือง50ก็คือโครงร่างใหญ่ขึ้น
ครับ
แต่ว่าคุณภาพเนื้อเนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
เราก็ เอาพันธุ์ชาโลเล่มาผสมอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้คุณภาพเนื้อดี
อ๋อ
ก็ลูกที่เกิดมาก็เลยกลายเป็นสามสายคือมีเลือดพื้นเมือง25บราห์มัน25ชาโลเล่50เราก็เรียกว่าพันธุ์กำแพงแสน
พันกำแพงแสน
ตอนนี้พอรุ่นแรกเนี่ยเราเรียกว่า D1
ดีหนึ่ง
อยู่ระหว่างการพัฒนา
ครับ
เราก็คัด D1 ที่เด่นทั้งตัวผู้ตัวเมียมาผสมกันลูกก็ได้ D2
ครับ
ก็ได้ผสมเรื่อยๆจนสุดท้ายรุ่นที่5เนี่ยเราก็ถือว่าเป็นพันธุ์แท้ครับ
พันธุ์แท้อ๋อเหมือนกับ F1 F2 F3 F4 F5
คนละอย่างกันครับฮะ
ที่ฟาร์ม เอ๋อยังไงครับพี่
คือการพัฒนาวัวนะมีสองแบบ
ครับ
แบบหนึ่งคือยกระดับสายเลือดพันหนึ่งพันใดให้มากขึ้น
ครับ
ถ้าบรามันก็เรียกว่าวัว F ก็คือจากวัวพื้นเมืองเอาบรามันใส่บรามันร้อยใส่ลูกก็ได้50 พอลูก50เอาบรามันร้อยใส่ไปอีกลูกก็ได้ 75พอบรามัน75ตัวเมียเนี่ยเอาบรามันร้อยใส่มันก็เป็น87มันก็เพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆพอรุ่นที่5
ครับ ครับ ครับ
F5 เราก็ถือเป็นพันธุ์แท้
ครับ
อันนั้นก็คือการยกระดับ สายพันธุ์พันหนึ่งพันใด
ครับ
แต่ละอีกแบบหนึ่งก็คือการสร้างพันธุ์ใหม่เลย
ครับ
การสร้างพันธุ์ใหม่ก็คือ มีการผสมข้ามสายพันธุ์แล้วกำหนดระดับสายเลือดว่าเราต้องการเลือดนี้ประมาณเท่านี้เลือดนี้ประมาณเท่านี้ แล้วก็คัดลักษณะที่ตรงนั้นนะมาผสมกันเอง
ครับ
ผสมกันเองระดับสายเลือดมันยังเท่าเดิม แต่ว่า รุ่นที่สูงๆไปเนี่ย มัน เขาเรียกว่ายีนที่ควบคุมพันธุกรรมนะมันนิ่งมันถ่ายทอดลักษณะพันธุกรรมที่ แปรปรวนน้อยอะครับ เราพอรุ่นที่5เนี่ยเราก็ถือว่าเป็นพันธุ์แท้
ครับ อืม ถือว่านิ่งแล้วใช่ไหมครับนิ่งสุดๆแล้ว
ครับ
นะครับ
มีอะไรถามไหมครับ
นี่ก็มี
ถ่ายรูปไหมครับ
นักศึกษานะครับ จากมหาลัยเกษตร
อันนี้เป็นคณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรวิทยาเขตกำแพงแสนครับ
มหาลัยแพทย์ อ๋อ มีแต่คุณหมอ
คุณหมอ
<laughs> คุณหมอ
จับเลยนะหมอเนี้ย
ครับ
นี่มาอบรมสุขภาพสัตว์เบื้องต้น
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่นฤทธิ์นะครับ มากๆนะครับที่ให้ความรู้นะครับพาเยี่ยมชม ฟาร์มพฤกษศรีฟาร์มนะครับอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมครับ
ถ่ายรูปไหมครับ
ครับ ครับพี่ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับผม
พี่ฟาร์ม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ